สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้พาพี่น้องมา เล่นน้ำอีกแล้วครับ แนะนำผู้ชายพายเรือ <laughs> อาโยย
บ่เคยพายหรอกครับเพิ่งหัด
เจิดไส้เจิดควาย <laughs> เอาเอาอาโยยไปมัน
อ๋อไปสิ เอาเลย
โอ้
ตอบประทันตอบประทัน
มันมีห่างเสียดิ
ถอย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 โอ้เดี๋ยวมีคนเกียร์ถอยให้คม
โอ้ โอ้ปวดหัวน้ำลายปะ อ่ะดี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 จากไอพี่น้องเหรอ โอ้ อืมป่าใหญ่เสร็จแทบได้บ่อนกลางเมือง ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับพามาเล่นสวนอีกแล้ว จุบุญกะทางจอกับประดับกะเฮ็ดงานอยู่ครับ แอะแอะ
เอาเอาเอา
ทางพุ่นละถึกแล้ว
เออรอดไปหมดอ่ะ
โอ้ยหอดบ่เนาะกูเอ้ยกู
ถอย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 
เออ
ถอยถอยถอย
เอาพายเรียกกลับหลังเอาก็ได้เอา
โอ้ยเดินนานเนี้ย
โอ้
ไปแค่นี้
<laughs> อย่าลวดไหล มาแล้วหมุนอีกว่า
หมุนวะ
โอ้ย โอ้บ่ฮอดดอกคุมไหม
ไม่ไปเลยหมุนวะน่ะ
โอ้ยืนวันสบายเลยวะ เอามามาเอาแหมา เนี่ยเนี่ยเนี่ยเจ้า
เอา เอาหมุนวะ โอ้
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 ย
ยอย่าวะ
ไอ้เราหัวเราะมัน ปาดเรายางมาก่อนเรา เรายางมาทีหลังเราหอดก่อนเนาะ ลงเรือน้อยลอยวนนี่แหละลอยวนอยู่นี่แหละว่าไปหน้ามาหลังเลยชีวิตอ่ะ มาแล้วมาแล้วไม่ต้องกลัว
เอา
โอ้
เอาก็ไปใช่ไหม
โอ้ ไปหน้ามาหลังนักชีวิตเลย โอ้ย คุ้มเข้าไป โอ้ วันนั้นสวนกันไปสองคนเจ้าพายเป็นบ่เรือเป็น โอ้ย
มันไปที่วะ
เอาอีกแล้วเขาฟังอีกแล้วกู
เอาไปที่วะ
เออเอา ไป
เอาครบมาเอาครบ บอยวนอยู่นี่ละ
โอ้ บ่บ่บ่ต้องเปลี่ยนตะบองกันผมลงก่อนเดี๋ยวโทรศัพท์ตกน้ำมา โอ้ เขาท่าว่าอายุปะ พูนพูนพูนไปจอดหาว่าคุ้มปะ คุ้มครับคุ้ม
นี่หลายอ่ะ
มันบ่บอนอีกเลย
บนจะลงกลางกูล่ะ
เอาก็ขึ้นเลี้ยก็พอดีตัว ให้อายุพาย
โอ้ เห็นบ่เนาะ
เอาไปอีกก็ได้ครับบ่มั่นใจเอามาลองเบิ่งหัว
โอ้
โอ้ไปไหมไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยเหี้ยกับพอดีปวดจ้ะ รวมจะวะ ล้มอ่ะผมผมเชียงเกี่ยวผมได้หนีขึ้นมา
ฟาดมึงมึงบิดมาปลายตัวทำเด่นน่ะ
ก็มีแต่รุ่นมาขาล้มหมดแล้ว
ฟาดบิด
เลิกบ่อยคิม เพียงนี้ละ
โอ้น้ำบ่เลิกน้ำบ่เลิกซ้ำ
เอาจามาลากเนี่ย
เนี่ย
คือบอกจาน้ำเพิ่นเอาด่างน้ำเพิ่นมา
เอาเพิ่นไก่นั่นดินั่นดิเพิ่นบอกให้เอาหมองกลางนั่นดิ
ผู้ใดบ่นั่นเอามองกลางเลยคิม เป็นไรอยู่
เป็นไรด่างอยู่ นะ โอ้ยสำนันหนึ่ง
โอ้บ่เลิกดอก
น้ำบ่เลิกน้ำบ่เลิก โอ้ยน้ำพอท่วมหัวเนี่ยสบายสบายเลย โอ้ยน้ำตื้น มอสองเมตรซ้ำ
เอาด่างมาลัดซอยกันนั่นนะ บ่เลิกวะ ฮะ พอกันนั่นละ อืมพอกันวะ
อืม
โอ้โห สายนี้ก็มากันนี่บัดเนี่ยโอ้
มากันปลดยากๆตัวนั้นบักเกษตรนะ
เออเสียงโน้บัดเนี่ย หมากลุยมันน่ะ อืม กินไปปวดมึงเลยน้ำก่อน
เพียขึ้นเลียบอ่ะ
การมาจากจากนี่เจ้ เอาดามมาจากนี่เจ้
โอ้กันบ่ไพ่กันยู่ไปเพราะร้อยไปมองกลางก็เจิดเอารถละ
เออโหแม่นเนี่ยร้อยไปนี่ก็ล้อ ไอ้มันหมุนอยู่เลยนะ
อู้ตัวนั้นไหม
เห็นว่าตัวแล้ว
อ๋อ นั่นปลากายวะ
ไอ้ที่มาปลดไฟดูนะ
ฮะ
ปลดไฟดู
ลงจ้ะ
ฮะ
ขึ้นไปไหน
ปลดไฟนี่ไหม
มันขึ้นไปไหน
มันอยู่นี่ก็บ่ขึ้นแล้วให้เจ้าปลด
ฮะ
มันเป็นไม้ไหมมันเป็นดอกไหมมันออกยาก
โอ้
ไปเอาเอ็นเบียงวะ
เย็นไป
เอ็นห้าเซนนะ เอานี่ไว้ เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเอ็น
โอ้บ่ได้บ่มุมป่าด่างดอกเบิ่งละ ได้กินดอก
เดี๋ยวเอาเอาด่างเด้อแต่ยอง
เราก็ไปเอาทั้งโคกคนละ
โอ้ก็ขี่เรือไปจอดนั่นก็ไปเอาด้วยโค้งตัวเนาะ ขี่เรือไปจอดด้วยโค้ง เย็นจะลงเลย
อ่ะ ก้อนนั่น
อย่าไปมาแล้วตะยอง
เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ